พี่ซาตกเครื่องแล้วพี่ซามาใหม่อ่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel โจวปลื้มวันนี้นะคะเราจะพามา vlog นะคะ ตามติดการรับปริญญา ของมธ.ครั้งนี้นะคะปื้มก็ได้รับแล้วตื่นเต้นมาก ตอนนี้นะคะปื้มก็กำลังจะไปแต่งหน้า เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรยังไง ก็เดี๋ยวติดตามนะคะในคลิปนี้ คือความจริงแล้วว่าปื้มอยากเก็บคลิปนี้ไว้เป็นเหมือนแบบ memory ของปื้มเหมือนแบบเป็นบรรยากาศเป็นเหมือน experience ที่ได้เจออะไรประมาณเนี้ย เพราะมันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตป้าเราก็เลยต้องถ่ายเก็บไว้หน่อยป้าเดี๋ยวไปแต่งหน้ากันนะคะ ก็แต่งหน้าตอนนี้ก็คือแบบเป็นพี่คัตโตะนะคะ แล้วก็คนทำผมก็จะเป็นพี่ชื่อว่าพี่เปโดะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันคือสองคนนี้เนี่ยเคยแต่งหน้างานฟุตบอลประเพณีตอนที่ปื้มเป็น lead มหาลัยนะคะเราก็เลยเหมือนแบบว่าชวน lead หลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยมาแต่งทีเดียวกันประมาณนั้นมันเป็นเหมือนกัน reunion หน่อยๆแหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอมันนานแล้ว เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะใหม่นะคะใหม่หันมา สวยอันนี้
กล้ามากกล้า
ใหม่ คุณกังนะคะ อันนี้คุณ
อะไร
มิก <laughs> น้องกรณ์และคุณเฟรม และน้องบุตร หนูบุตร และพี่เปโดและ ดู อ่ะหลวยยังหลวยพอเล่นได้ยัง กังไม่เล่นเลยกับปื้มอ่ะ
เดี๋ยวเล่นในหมอได้ปะ
ทำไม
ขอเก็บพลังก่อน
วิถีนะคะวิถีนะคะขอบคุณมาก พี่ปินอย่าอายเราต้องเดินไป นี่ก็คือเพื่อนที่สนิทที่สุด BFF ต่างๆจ้ะจะไม่บอกยิ้มไม่ออกแล้วจ้ะเหนื่อยจ้ะเพราะอะไรอ่ะตึงโบทองแล้วจ้ะตอนนี้ตึงโบตึงโบ คนแรกนะคะคนแรกที่เขียน เป็นใหญ่มาก จ้า มาเซ็นให้น้องปื้มแล้ว มีลายเซ็นด้วยข้างหลัง Oh my god ลิซ่าคนทำให้ป่ะลิซ่าเซ็นให้เหรอ โอ้ลิซ่าจะให้เลยเนี่ยแบบเนี่ย ดีใจที่สุดเลย นี่พี่ boomtharis นะคะ ใครเป็น FT กับพี่เจน
สวัสดีครับ มี standee มาด้วยเหรอครับ
คนเลยไม่ธรรมดาจริงๆเลย นิดนึงพี่บูม
ไม่บอกกันเลยนะ
ขอบคุณมากเลยมีคนนึงซื้อพัดมาให้ เอ้ยพัดลมอ่ะ แล้วก็บอกว่าชาร์จแบตเต็มแล้วคือแบบสุดปังมากเพิ่งแบบรีบแกะออกมาแล้วก็รีบมาหายใจ เพราะมันแบบร้อนมากจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยนะ มีทั้งยาดมด้วยแล้วก็ลูกอม ใครมันเขียนที่ฟัน ลงอักขระค่ะอันนี้ก็คือเป็นหมู่บ้าน PUCL นะคะ 71 รุ่น 71 เป็นหมู่บ้าน ความจริงอันเนี้ยไม่ค่อยมีคนเซ็นเลย ตอนนี้ก็คนก็เริ่มโล่งแล้วรู้สึกก็หายใจหายคอ ยังดีใจและตื้นตันไม่หาย ก็รับปริญญาก็มีความร้อนมาก แต่ว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาหาไม่ว่าแบบ จะบังเอิญเจอหรือว่าตั้งใจที่จะมาหาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าซึ้งใจมาก จริง ๆ รู้สึกแบบ ประทับใจ แล้วก็ดีใจมากที่แบบหลาย ๆ คนมา พี่แพทไหวเปล่า ไหว คือหน้าพี่แพทอะแดงมากเป็นแบบ แดงไม่ไหว เดี๋ยว5 โมงนะคะ เดี๋ยวรวมตัวหลีดนะคะ เป็นพิธีที่แบบทุกๆปีอะเหมือนถ้าเกิดใครจบอะไรอย่างเงี้ยก็จะมารวมกันใต้โดมแบบนัดกัน5 ถึง 6 โมงอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมาหลีดรวมกัน เป็นธรรมเนียมที่ทำกันต่อๆมาทุกๆปีนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าจะหลีดเพลงอะไรก็ไม่ได้หลีดนานมาก ต้องเคาะสนิมกันหน่อยนิดนึงพี่วินมาว่ะ เป็นประวัติศาสตร์ที่แบบไม่เคยมา ขอบคุณนะพี่ขอบคุณ
Congratulation ครับ
มงลง
รวยรวยรวย
โอ้ยสาธุสาธุได้เงินครั้งแรกนะคะ พี่สนใจอยากจะให้เขาบ้างไหม
ต้องแบงค์พันแล้วแหละพี่แพท
ขอแบงค์พันแบบประมาณสัก1,000 ใบได้ปะ เคยเป็นแต่ผู้ให้ตอนแบบว่าตอนเป็นน้อง ก็เลยแบบต้องให้รุ่นพี่ทุกปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นธรรมเนียม สวัสดี
สวัสดีค่ะ
หนึ่งในเพื่อนที่สนิทที่สุดของเราที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้
สนิทจริง
สนิทจริงก็อยู่ในแก๊งชื่ออะไร
เวอร์ เฮ้ยพูดไม่ได้
แก๊งก็คือคำหยาบเต็มอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือรอคุณแพทซี่อยู่เพราะว่าคุณแพทซี่เขาไปต่อแถวเรียงนามต่างๆ คนเยอะมาก อีกคนนึงนะคะที่สนิทฮัลโหล
ดีใจด้วยนะคะ
เอาดีใจด้วยนะคะ
โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อน
อะไร นิดนึง
สุดๆไปเลย
ก็เอาให้มันรู้ๆกันไป
ชอบสุดเลยสุด
แม่สวัสดีจ้ะ
ค่ะ
ใครกันก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยว แม่มาด้วยนะคะวันนี้
ไปถ่ายภาพนิ่งให้ก่อน
เฮ้ยปื้มเอาร้องไห้
แป๊บนึงอย่าเพิ่งร้องไห้เพราะว่าเราพาแขกรับเชิญมาด้วย เราพาแขกรับเชิญ
หันหลังก่อนหันหลังก่อน อะไรอ่ะน้ำตาไหลแล้วเนี่ย
เฮ้ยปื้มเต็มเลย
จะร้องไห้เป็นบุคคลสำคัญ
บูมแมลงนะคะ
เอาคอมเมนต์
อ่ะเดี๋ยวก่อนใครก่อน สวัสดีค่ะ
ไปแต่งหน้ามาด้วย
เป็นทุกอย่าง คือ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอนะ
เป็นสิริมงคลมากเลยได้เงินได้ทองอะนะคะคุณบิงบอกว่าเดี๋ยวของตามมา
ตามมาให้วันหลัง
เยี่ยมเราเล่นเราจบไปแล้วนะคะกับ vlog นะคะการมารับปริญญาของปื้มทั้ง2วันก็คือวันที่24แล้วก็31นะคะขอบคุณทุกๆคนที่มาหามากๆขอบคุณของทุกอย่างที่ให้มานะคะทุกอย่างมีค่ามากๆเลยสำหรับปื้มบ๊ายบายไปแล้วนะ